สวัสดีครับ
เฮ้ยทางนี้
เห็นเตรียมกันนะ
ผู้ชมผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Mark Crusaders ครับผม เอาแล้วมาพบกับการแข่งขันสุดมันเร้าใจดุดันอย่างฟอร์ดเรนเจอร์
เฮ้ยไม่ใช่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 
ตอนนี้กระแสบอลโลกกำลังมาแรง
อ่ะ
เราก็เลยอยากจะแบบว่าทำคลิปเกี่ยวกับบอลโลกก็คือเราอยากจะมาทำถ้วยบอลโลกที่ทำจากมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่แต่บอลถ้วยบอลโลกเขาใช้มือทำอยู่แล้วนะ
เพราะว่า
แต่เราจะเอาเป็นคนเลย
เอาบอกว่าเป็นตัวคนเป็นถ้วย
เป็นคนจริงๆเลยเป็น
ไม่แล้วใครจะเป็นคนที่ต้องเป็นเป็นบอลโลกอ่ะเออ
ที่ต้องเป็นบอลโลกใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็นี่ไงเรามาอยู่ที่สนามบอลเราก็ต้องมาแข่งแต่ละด่านเลย
อ่า
ใครคะแนนน้อยสุดเหมือนเกมที่แล้วใครคะแนนน้อยสุด
เอางั้นก็แผ่นแบ็คมาเลยดิ
อย่างนี้ไม่เข็ดไม่เข็ดใช่ไหม
มันก็มีคนโดนอยู่แล้วอ่ะ
สองคนคือไม่เข็ด
อ่ะก็นั่นแหละถ้าเกิดใครคะแนนน้อยสุดก็เตรียมตัวเป็นถ้วยบอลโลกมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม โอ้โหแพ้แดมเป็นไง
อ่า โอ้มาเป็นแก้วเราเป๊ะเลย นะ
อ่ะเดี๋ยวผมคนแรกแล้วกันนะ
เปิดพร้อมกันไหมหรือว่าล้วง
เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
โอ้ยกูเห็นออ่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เกี่ยวอะไรกับออ่างเหรอ สาม
เฮ้ยมันจะมันจะถูกข้างใช่ไหม
เออสาม
สองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
สาม
แลกแลกได้เปล่า
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่เลย
เฮ้ย
ไปไป
เดี๋ยวโอ้โหอยู่ดีก็ไป
ไปยัง ไอ้เหี้ยกูเบอร์หนึ่งอ่ะมึงต้องตื่นตื่นตัวดิ
อ่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเตรียมแต่ละด่านก่อน
ไปก็ไป
โอเคครับด่านที่หนึ่งครับผมก็คือด่านที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาบอลมาวางไว้ตรงกลางสนามแล้วก็ให้ปั่นจิ้งหรีดคนละสิบทีแล้ววิ่งมาเตะให้เข้าประตูง่ายๆเลยด่านที่หนึ่งเบเบนี่พื้นฐาน
ก็คือหมุนสิบรอบ
เฮ้ย มันง่ายไปเปล่าง่ายไปหรือ
แล้วเตะ
เออ
เปล่า
ก็ง่ายๆเอาคะแนนกันไงงั้นก็ไปเริ่มคนแรกเลยครับ
จัดไป
เฟรม
พร้อมค่าเตรียมยัง
ยัง
เอา
เอามือไขว้หู เอาเร็วตรง
สิบทีสิบที
หนึ่ง
ห้า
หนึ่ง
ไป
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 เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่โลกหมุนจริง
มา
ไป
หนึ่ง
ไปไอ้หนู
ไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน
ไปไป ไป
เฮ้ย เฮ้ย
ผมทำเสร็จแล้วครับแม่
โมโตมะ
ไอ้เหี้ย
ใครใครคนต่อไป
กูเองกูเองสิบที
มา
สิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังยัง
ไอ้เหี้ยเดือดว่ะ
เฮ้ยโอ้ยทำอะไรต้องไวอะดิ
ไปไป
ไปไปไป
สิบแล้ว
เฮ้ยโหตั้งหลัก เฮ้ย ว้าวเนม่าเนม่า
เฮ้ย
ทาสีเลยทาสีเลย ทาสีเลย กลับบ้าน
เอา
ไปไป
ช่วยกูหน่อยนะช่วยกูหน่อยนะ เฮ้ยอย่าเร็วนะ
หนึ่ง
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 สอง
หนึ่ง
โอ้ย ทาสีเลยไหมทาสีเลยไหม
ไปแล้ว
เฮ้ยลูกแกตัว สายบรรจงครับเฮ้
แค่ตัว
ยัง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 
มาเลย
ยังยัง
แม็กควายจูเนียร์
ฮัลโหลแม็กไป
ฮัลลี่ฮัลลี่
อ๋อ กูก็ว่าอยู่ทำไมมันฮัลโหล
มา
กูดูอยู่นานแล้วพวกคอนเทนต์ TikTok เลย
เออ
มา
พร้อมพร้อม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยากท่าแปลก
อืมก้มลงเออ
พร้อมนะครับ
อ่ะ
ไม่มีเล่นนะ
เอา
เออเออ
วางของนะ
ไม่มีเล่นเออ
ไป
เออ
หนึ่ง
ไอ้แตมไอ้ตะกี้ที่เล่นอ่ะกูเห็นนะกูเห็นด้วยว่าแบบเล่นดีอ่ะคือยิงดีอยู่
กูนับอยู่ สอง เฮ้ย
เฮ้ยลูกสองลูกสองนี่คือแบบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ห้า
นี่ไปไอ้หนูไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้หนูไป
เฮ้ย
ฮัลโหลแม็กไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได
เร็ว้เร็ว
ไม่ได้
เร็วเร็ว เฮ้ยออก
ของจริง ฮัลโหลแม็กฮัลโหลแม็กไว
โอ้โห
เฮ้ย
พอแล้วพอ
หมดแล้วหมดหมดตาแล้ว
มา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 
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ผิดคนผิดคน ทางนี้
เอาละครับ
เฮ้ยแชมป์เรา แชมป์เก่าเราเป็นอะไรเนี่ย
เบสหักปากกาเซียน
แน่นอนครับจริงๆผมตั้งใจ
สิบสิบ
ไปจับกู
เร็วเร็วเร็ว
ไปหมดเวลานะ
ไม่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 
เฮ้ยหมดเวลานะไป เฮ้ยโอ้โหเยี่ยม
โอ้โหชิวเลย ชิวเลย
ไม่เกียสิบมาพัก
โอเคครับด่านแรกก็สรุปเป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมเหนื่อยๆอ่ะ
ลูกละห้าคะแนนยิงเข้าไปสองลูกเป็น
สิบคะแนนครับผมสิบคะแนนคนอื่นนะ
อ่าคนที่สอง
ห้าสิบนะ
เฮ้ยห้าคะแนน
ห้าห้าคะแนน
ยิงไปแค่สองลูก
ยิงยิงเข้าลูกเดียว
ถูกต้อง
อ่า
เหมือนกันครับห้าคะแนน บอสเรา
ห้าคะแนนครับ
ห้าคะแนนโอเค
ตั้งใจตั้งใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีด่านที่สองอันนี้ทดสอบความสามารถของจริงเลยเดี๋ยวเราไปดูด่านที่สองกันเลยครับผม โอเคครับด่านที่สองครับผมก็คือ
จัดไป
เราจะให้เพื่อนนี่ยืนตรงหัวกะโหลกเลยแล้วยิงถาด
อะไรคือหัวกะโหลกอ่ะ
เดี๋ยวเอาหัวแม่งไปแขวนแทนก็คือเดี๋ยวเราจะยิงแล้วมันจะมีถาดซึ่งถาดอาจจะมีอยู่สามขนาด
อ่า
อ่า
มันจะมีขนาดใหญ่สุดกลางแล้วก็ปะติ๋ว
จัดไป
เล็กกันนะ
เล็กเล็ก
เล็กใช่ว่าเล็ก
โอ้โหแม่งกับปะติ๋วเลย
มึง
เล็กมาติวอย่างนี้เหรอ
มึงคนจังหวัดไหนเนี่ย
อ่ะก็คือถาดใหญ่สุดอ่ะจะได้แค่สองคะแนนครับผมแล้วก็ถาดกลางห้าแล้วก็ถาดปะติ๋วสุดจิ๋ว
อ่า ก็คือยิงโดนจะได้จะได้คะแนนตามนี้
สิบ ใช่
ถาดปลาติ๋วก็คือสิบ
ได้สิบ
ถาดกลางคือห้าถาดใหญ่คือสอง
สอง
อ่าโอเค
เออ ไอ้เหี้ยกว่าจะทวนได้แต่ถ้าเกิดยิงเข้าประตูก็คือไม่นับเราต้องโดนเท่านั้นคะแนนตอนนี้พวกเราตามไม่เฟรมอยู่เราต้องไล่ตามไม่ทันแต่กูบอกเลยสิบคะแนน
เอ้ย โอเค
อันจิ๋วเจอกู
เออเอออ้าว
กู
ที่ตื่นเต้นคนแรกใจสั่นจริงเอาผมจับดู โอ้ยเชี่ย
นึกว่าไฟดูด
พร้อม
โอ้ย
ถ้าเทียนหมดอะกี่คะแนนเนี่ย
เฮ้ยพวกเรามีสิทธิ์แล้วเว้ย
นี่มา
โอ้
จับไปเอฟเอ็มบัปเป้
ไปเลย
ชัวร์
พร้อมไหม
พร้อมครับ
เฮ้ย
จะได้สบายใจไงจะได้สบายใจ
เฮ้ยขาบวมหายยัง
อะไรนะ
ขาบวมหายยัง
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นอยู่ เริ่มเริ่มใหม่หมดเลยนะ
ดูไว้ ไอ้น้อง ที่ซ้ายธรรมชาติอากูเอาสิบกูพูดกับคนดูแล้วก็พวกกะโหลกกะลานี่เลยว่ากูเอาสิบ
ได้ อ่าได้ไหม
กูจะเอาสองเอาชัวร์ไว้ก่อนกูจะเอาสอง
เฮ้ยง่ายเกินไปเปล่า ง่ายเกินไปเปล่า
เฮ้ยไม่โดน
ยากเลย
ไม่โดน
มันยากจริงว่ะเพื่อนเราศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
เอาถาด
เอากูออกจากเกมด้วย
มา เฮ้ย เฮ้ย
นี่
ล้มอ่ะ
ลมเฮีย
ล้มเปล่า
มันล้มมันล้ม
ยังไม่เฉียวด้วยซ้ำ
ติดไป
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่มีคนได้คะแนน
โอ้โหไม่ได้คะแนนสักคะแนน
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนับก็ไม่ถูกอ่ะเอานิ้วขึ้นมานับดิ
ยากยิ่งกว่าเกมงานวัดอีกอะ
สูสี
ก็สรุปว่าเกมตะกี้ไม่มีใครได้คะแนนเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
ผมผมเกือบ
โอ้โหใช่ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ซ้อมกันหรือเปล่า
ก็ด่านที่สองไม่มีใครได้คะแนนเดี๋ยวเราไปด่านที่สามคิดว่าด่านที่สามนี่น่าจะได้กันหมดมั้งเพราะว่าดูตะกี้นะ
มีเหลืออีกกี่ด่านสองป่ะเหลือสามสี่
เหลืออีกสองแล้ว
สามด่าน
อ่ารีบตามผมไม่ทันนะพวกคุณอ่ะ
โอ้โห
ใช่ป่ะ
โถ
อะไรนะโอ้โห
รีบตามผมไม่ทันนะ
ไอหมาน้อยเดี๋ยวเจอกูของจริงเดี๋ยวเราไปดูด่านที่สามเลยครับ โอเคครับด่านที่สามครับผมด่านที่สามก็คือเหมือนเดิมเลย
ว่าไง ตึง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 
จากถาดเป็นลูกโป่งสุดน่ารัก
อ๋อต้องต้องมีชนคานอย่างนี้เหรอ
เห็นไหมสังเกตดีๆจะมีสองสีครับทุกคนซึ่งสีฟ้าจะได้ห้าแต้มส่วนสีแดง
ได้สิบแต้ม
โอ้โหสิบแต้มเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวฟิล์มมันลอยลำเกินไป
สิบแต้ม
หล่นก็ได้แตกก็ได้
ต้องให้มันมีเสียวหน่อยเพราะฉะนั้นผมการันตีว่าผมจะได้สีแดงอีก
เนี่ย
เอาเกิดมันได้สองทีนี่ยี่สิบแต้มลอยไปเลยนะ
ไม่ ไม่ไม่ถึงไม่ถึง ดูไว้น้องๆเฮ้ยตื่นเต้นว่ะเหมือนได้ยิงจุดโทษเลย
ครับผม
อ่ะรอกรรมการ
แล้วให้ฉายา
ยิงไม่เข้าลบยี่สิบ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แต่ไม่แตกครับไม่แตกแล้วก็ไม่หล่น
พวกคุณติดกาวโกงผมไหมเนี่ย
มันครบแบบครบสูตรเลย
มามาลูกนี้แหละกูเอาลงรูปปกคานเลย
เฮ้ย เหี้ยญี่ปุ่นโกรธ วู้
ขี้โกงขี้โกง
กูยังไม่ได้จะยิงเลย
อ่ามาบราซิล
เนม่า
เฮ้ยเฮ้ยแม่โทรมาปะเนี่ย
บราซิล
เดี๋ยว
โอ้
ทำไมวะ
บราซิล
ทำไมวะ
บราซิล
โอ้ย
ลูกแรกครับของอังกฤษ
มาครับ
เป่าแล้วเป่าแล้ว
สายธรรมชาติเลย
เฮ้ย เป็นไง
มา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 
อ่าถือว่าขู่ให้คนลุกกัน ไม่มีที่ยืนให้สำหรับพวกมันเลย เราเอามุมมุม
โอ้โห โอกาสสุดท้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝรั่ง
เดี๋ยวขอเกมที่ห้าปังฉุบสามตา
มาถึงคนสุดท้ายครับ
ฝรั่ง
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสพอไหม ลูกแรก
ฝรั่งแชมบวย ไป
พอแล้ว
วู้ฮู้อย่าบอกเด้อนำเด้อ
เราเดิน โอ้โห ลูกที่สองครับฝรั่งเศสนี่คือไม่พูดพูดพร่ำทำเพลงนะ
บราซิล
ปึ๊บโอ้โห
ผมสงสารว่ะเอางี้เดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกคนละลูกดีกว่าให้โอกาส
ยังไง อ่า
ไม่ต้องมาสั่งมาสอนอะไรกัน
เฮ้ยโอ้โห
ไป บ้าเปล่า มันต้องโดนตรงไหนวะ ไปเวลาผมผมผมยกคะแนนนี้ให้บราซิล
จัดไป
มาสิพอไหม
บราซิลบราซิลเดี๋ยวเรียกองค์เนมาร์มาก่อน เป็นเคสสุดเฉยเลย
โรนัลโดโรนัลโด
เฮ้ย โอกาสสุดท้ายของฝรั่งเศสครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เราล้อเล่นฮะเกมนี้เราไม่นับ
กูกับมึงอีกแล้ว
โอเชนาวันอาริกาโตโคโรมาจันตนะ
วิธีการยิง ยิงต้องยิงยังไงคอยบอกหน่อย
ได้ได้ครับโถไอ้เหี้ยให้มันเตะ
แต่แต่ยิงดีนะ
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยคิดว่ากันคิดอะไร
ไอ้เหี้ย
โอ้
คิดว่าไม่ใช่กันมา
คนนี้แค่ก็สวัสดีนักกีตา
คิดสมาธิกันมาเตะกันคิดนะคิดว่าโอ้มาตาลาเลย
หลังจากที่ยิงไปสองครั้งแล้วโอกาสเพิ่มอีกคนละครั้งเฮ้ยอย่างเงียบดิ อย่างเงียบอย่างเงียบ
เมื่อกี้เราไม่เพิ่มนี่มันเท่ากับเราเนี่ยเพิ่มทำไมวะ
อ่ะสรุปคะแนนหน่อยเอาจากบราซิลเลย
เกมนี้ผม
โอ้
ห้าเท่าเดิมฮะ
ก็คือจากเกมแรกเกมนี้ที่ศูนย์
ว่าห้าเหมือนเดิมครับ
คือไม่ได้เหมือนกัน
ห้า
อ่ะ
โอ้
แตกไปลูกนะครับได้จากห้าเออหล่นไปลูกหนึ่งจากห้าลงมาห้ากลายเป็นห้าแล้วก็บวกกับห้าอีกไม่ห้าได้จากห้าลูกสีฟ้า
เฮ้ยไม่แตกไม่แตกนายหล่นนายหล่น
คิดให้ยากไอ้เหี้ยก็พูดสรุป
ที่ลงมาห้า อ๋อสิบครับ
ผมแตกนอกไป
เฮ้ยใช้คำแปลก
ไม่ใช่ อืม
อ่าแตก
ๆแตกใน
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ผมแตกคา
ลูกโป่งผม
เฮ้ย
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 เอาดิ
ผมแตกแล้ว
เฮ้ย
เอาเลย
เอา
กูก็รอจบอยู่เนี่ย
ผมยิงสีฟ้าแตกไปลูกหนึ่งครับได้เพิ่มมาอีกห้าคะแนน
จากของเก่ามี
รวมทั้งหมดเป็นสิบห้าครับผมญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
เออด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายเท่านั้นที่จะล้มพวกนี้ลงมาได้ ไปรอดูกันเลย ด่านที่สี่ครับผมด่านตัดสิน
ด่านสุดท้ายปะ
ด่านตัดสินแล้วก็อ่ะด่านนี้นี่มันจะมีกำแพงซึ่งอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราจะเตะสองครั้งเหมือนเดิม
เป็นมุม มุมฟรีคิกใช่ไหม
มุมฟรีคิก
อ่า
ต้องปั่นข้ามกำแพงจะเตะยังไงก็ได้แต่ห้ามห้ามงัดมีเทคนิคนะ
มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวงัดแล้วก็บึ้มบอลแล้วก็ย้อยลง
โอ้ซึ่งด่านเนี่ยบอกไว้เลยว่าคะแนนอ่ะสูงมาก
ยังไง
ยังไงอ่ะ
ด่านนี้ยิงเข้าสิบคะแนนเลยครับ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ก็
มีโอกาส
เอางี้
ถ้าสองรอบสองรอบแล้วเข้าสองลูก
ยิงสองครั้ง
ยี่สิบ
ก็ยี่สิบ
ใช่
กูแพ้เลยเนี่ย
แน่นอน
ถูกต้อง
ถ้ากูยิงไม่เข้าอ่ะ
แน่นอน
เอาเอาไปทาเลยได้นะไปทาได้เลย
แน่นอน ปากลาแน่นอน
ไปทาได้เลยไป
อ่ะ
มา
โอเคไม่รอช้า
เตรียมไปหลุยกันเลย
คนแรกเลยครับ มาครับ ผมคนแรก
เฮ้ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันเข้าอีกก็ไม่ชนะละเฮ้ย
ในที่อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะหน้า
เฮ้ยเฮ้ยแพ้แล้วเนี่ย
อะไรวะหน้า
เอ้ยถ้าถ้าโดนกำแพงแล้วเข้าอ่ะเอาไหมเพราะเพราะว่ามันเหมือนชีวิตจริงอ่ะเออมันก็ชีวิตจริงมันโดนกำแพงก็เข้า
ไม่เอา เอาไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่กู
ไอ้น้องใจเย็น
อ้าวร่วมสนุก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มา เฮ้ย
ไม่ใช่กูแล้วอ่ะ
ไปอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง
ไม่ใช่กูแล้วอ่ะ
เป็นเกมที่สี่รอบที่สองก็คือเราย้ายมามุมขวา
อ่า
เพราะว่าทีมเรามีคนถนัดเท้าซ้ายสองคน
สู้เฮ้ย
เห็นไหมตกแล้ว
ทำได้ไง
แต่ว่าผมขอก่อนแล้วกันเพราะว่า เขาตอนนี้คะแนนเขาน้อยสุดถ้าเกิดเขายิงไม่เข้าก็ถามว่าไอ้ถ้าเกิดเขายิงไม่เข้าก็เท่ากับว่าเขาจะต้องมานั่งดูพวกเราเตะกันสนุก
อ่า
ขำขันก็เอาให้ลุ้นดีกว่าเดี๋ยวผมทำให้คุณกดดันเหมือนเดิม
โห
เย้ย มันทำไมต้องเป็นกู
ยัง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 ไม่ยิง อุ้ยไอ้เชี่ย โอ้
ไม่ใช่กูเด้อบอกว่า
ถ้าบราซิลยิงไม่เข้าคือโดนลงโทษเลยปะ
ถูกต้องฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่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 แต่แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งถ้าอย่างเงี้ยวัดได้ถ้าแบบมันเป็นกำแพงจริงดิ
เอ้าไหนบอกว่าเมื่อกี้ถ้าโดนกำแพงแต่เข้าอ่ะ
เอาเอามุมแบบที่เป็นกำแพงคนดิ
เฮ้ยไหนไหนบอกว่าโดนแล้ว
เออไม่ตอนแรกที่ตกลงไงถ้าเกิดโดนมันเข้า ตอนนั้นที่ไงที่บอกว่าถ้าเกิดโดนมันเหมือนโดนคนน่ะ
โอ้โหอันนี้มันแบบเขาเรียกว่าไงมันก็เล็งเฉือนได้ดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกอเทป
เฮ้ยถ้าถ้าโดนกำแพงแล้วเข้าอ่ะเอาไหมเพราะเพราะว่ามันเหมือนชีวิตจริงอ่ะเออมันก็ชีวิตจริงมันกำแพงก็เข้าเออมันก็ชีวิตจริงมันกำแพงก็เข้า
เกี่ยว ผมต้องฟีฟ่า
แล้ว ถ้าเป็นมุมมีก็มีประตูคือมีสิทธิ์ได้ครับ กรรมการว่าไง แต่เอาวัดหนึ่งหนึ่งใหม่เอาไว้
เอ้ย
วัดหนึ่งหนึ่งใหม่
คุณยิงออกอะผมผมโดนอะ
โอ้
มันมงอะมันจะหม่นออกมงออกแต่โดนหัวออกไง
มันเล็งได้ครับคุณว่าไง อันนี้เกิดเกิดการ สกอร์ไม่เป็นใจครับ
จัดไป
ผมวอร์มวัด
เกิดการโกงจากฝรั่งเศสครับ อันนี้ตัดสินของจริงแล้ว
เดี๋ยว
จัดไป
อันนี้ไม่มีรีไม่มีแล้วโดนคือโดน
ตึกตึก ตึกตึก เห็นไหม
โหเชี่ยมันเน้นเลยอ่ะ
มันค้านอะไรได้วะเนี่ย
แล้วอยู่ อยู่มุมซ้ายด้วย
เฮ้ยมันค้านอะไรได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชกขาอีกแล้ว
เหี้ยคนแน่นลูกโป่งแตก
เฮ้ยไม่ใช่คนละเกม
ขอ
วันนี้เราล้มแชมป์ว่ะวันนี้เราชมแชมป์ช่องว่ะ
เย็ด เย็ดโอ้โห โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรา คะแนนคนแรกเท่าไหร่
ตอนแรกสิบห้ามาเล่นเกมสุดท้ายได้อีกสิบคะแนนครับเป็นยี่สิบห้าคะแนนครับผม
ไอ้ยิงแรงไป
ไอ้นี่แม็กควาย
เท่าไหร่วะจาก
ตอนแรก
ยี่สิบ
ห้า
ไปสิบห้า
เออ
สิบห้า
แล้วก็ เออได้สิบห้าไม่ได้สิบห้า
แค่นั้นเองเหรอ
เออไม่ได้สิบห้า
โอ้สิบห้าก็ชนะแล้วเนี่ย
ก็คือได้เกมสุดท้ายอีกสิบลูกไอ้ลูกหนึ่งไงก็เป็นสิบห้า
อ๋อใช่เพราะว่าที่ผ่านมากูไม่ได้เลยนี่
อ่า อ่า
นะพี่เบสเอ็มเอ็มทับห้า
ห้าได้ห้าจากลูกแรกแล้วก็ลูกโป่งแตกไอ้ลูกโป่งหล่น
สิบ
เป็นสิบ
เกมแรกห้าแล้วก็เมื่อกี้อีกห้าเป็น
เมื่อกี้เป็นสิบลูกเป็นสิบ
สิบ อ๋อก็แล้วก็มาวัดกับ
อ่า
อ่า
นะครับสรุปคะแนนสรุปแล้วเราได้ เดี๋ยวเราไปดูถ้วยบอลโลกมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเดี๋ยวโอเค
ไปไปรอดูถ้วยบอลโลก
ไปครับเราก็ได้ผู้เสียสละนะใช้คำนี้ก่อนไม่อยากใช้คำว่าแพ้ถอยถุย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ความจริงผมไม่อยากทำเพื่อนหรอกฮะแต่มันเป็นกฎ
เกินไป
คลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าเจอกัน
อยากจะแค้นดิเพื่อนอย่าแค้นดิไม่แล้วมึงเอาลูกนิมิตมาทำไมเนี่ย
ฟังหุ่น ไม่ไม่นี่แหละที่ต้องถือไง
โอ้ยอันนี้
เฮ้ย
นี่ไง
อย่าบอกนะอันนี้คือโลกอ่ะ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนไม่ลงโทษนะไม่เหมือน
เฮ้ยเหมือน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 ก็มึงทำเอง ลองลองลองถือดูลองถือดู
อ่ะลองลองลอง อยากรู้ว่าเหมือนหรือเปล่า
เหมือนอ่ะได้ปะ
แต่แต่มันไม่ใช่ไง
อ่า
ดูดิเขาโลกไม่ได้เลือกโอ้ยที่มือเดียวก็ใช่แล้วเมื่อเมื่อปีแรกเลยอ่ะที่มันทำมามือเดียวแต่ไซส์ใหญ่ไปหน่อย
ไปถึงโลกเหรอ
ตัว ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนคนนี้กลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าของประเทศไทย
เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเช็คด้วยนะเดี๋ยว
เช็คลูกบอล
น้ำอะไหลไหมเช็คด้วยนะ
อ๋อ
ไม่อยากทำเลยว่ะไม่อยากทำเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนกู
โอ้ย
เฮ้ย
เอา
นะ
โทษดีโทษดี
เฮ้ยทำไมเลอะเทอะอย่างงี้วะ
มัน
เอา
แสบอ่ะไม่รู้
ก็เขาเราไปรับไอ้นี่ไงลืมแล้วเหรอนี่กี่โมงเราต้องไปรับไอ้นี่นี่ถ้วยรางวัลของประเทศไทย
อ๋ อ
อ๋อ
ถ้วยถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
ถ้วยมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกโหดูจาก
อ๋อ
ตอนนี้
มือเละ
กินเน็ตบุ๊กเวิลด์เรคคอร์ดนี่มารอหน้าปากซอยแล้วเนี่ย
ลงมานี่เขาลงสนามบินอุตภเปากำลังกำลังนั่งรถตู้มานี่ครับ
บอลโลกพูดได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราไปรับบอลโลกถ้วยบอลโลกเลยดีกว่า
ไปขอมอบถ้วยนี้ให้กับประเทศไทยทุกคนครับให้กับตัวโอ้
ตึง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 
เฮ้ย เฮ้ยไล่ไล่จากเท้าขึ้นไปหน่อยดิ
ประเทศไทยได้
เล็บเหมือนแมงทับไหมทุกคนถ้าเหมือนกดหนึ่ง
ต่อไปนี้ไม่มีใครพูดว่าเล็บเราดำแล้วว่ะ
เออเป็นโรค
เฮ้ยแต่
รู้สึกไงบ้างได้เป็นถ้วยบอลโลก
ฮะ
รู้สึกไงบ้างได้เป็นถ้วยบอลโลก
ให้จะพูดจริงเหรอ
<laughs>
คือรู้สึกแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยคาดจริง
รู้สึกตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีเออ
ไม่มีเกมจะเล่น
ไม่มีความรู้สึกกับพวกมึงแล้ว
คอนเทนต์นี้ที่ทำมาก็นั่นแหละไม่ได้อยากจะมาเอาชนะเพื่อนหรือว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเราแค่อยากจะมอบถ้วยนี้ให้กับคนที่รัก
อ่า อุ้ยเปื้อน
อุ้ยอุ้ย
เปื้อนไหมเนี่ย
อุ้ยขอโทษโทษเลอะเลอะ
แม่งเอ้ยเดี๋ยวกระทืบแม่งเลย
อ่ะก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณครับที่ทุกคนทนดูกันจบ
อ่ะ คลิปนี้เจอกัน
อ๋อบอกคนดูไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
พวกมึงอะเจอกูแน่
อ๋อมาทั้งโหดเลยโอเคฮะ
นะ อ่าก็ขอฝากคลิปนี้หน่อยลงทุนกันสุดๆคลิปหน้าไว้เจอกัน
เออ
แชมป์ไม่เคยลงทุนขนาดนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวมีงานแก้แน่
เฮ้ยเรามี TikTok แล้ว
เออฝากกดติดตาม
อ่า
TikTok ด้วยครับ
นี่ TikTok ขึ้นตรงไหน
ขึ้นขึ้นขึ้นตรงไหน
TikTok ขึ้น ตรงนี้
ขึ้นตรงบอลโลก
ยิงฟันยิงฟันยิงฟันเดี๋ยว TikTok ขึ้นตรงนี้ยิงฟันที่นะ TikTok ขึ้นตรงนี้แล้ว
อ่าแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน
ทะเด น โหตาแข็งว่ะ ปีไหนวะเนี่ยบอลโลกปี
อาฆาตบอลโลกโคตรอาฆาตเลย